อ่าอันนี้เวไนครับผมเป็นเพื่อนรุ่นน้องผมแล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้ด้วย
อ๋อ
ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ้ย
คุณเวไนยค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับ ครับเช่นกันครับ
ร้านสวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
โดยเฉพาะรูปถ่ายพวกนั้นนะคะ
โอ้ ดีใจนะครับที่คุณลำนำชอบ รูปพวกนั้นผมเป็นคนถ่ายเองนะครับ
อ๋อเหรอคะถ่ายเองทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับ
<laughs> คนมันว่าง คือไอเวไนเนี่ยมันอินดี้ครับผมบ้านรวยมีตังค์ไม่ต้องทำอะไร ก็ ใช้ชีวิตเดินทางตามหารักแท้
มัน มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับคุณลำนำคือผมเรียกมันว่าเป็นการเดินทางสะสมความทรงจำมากกว่าครับ มันเหมือนกับตอนที่ผมเปิดร้านกาแฟนี่แหละครับ มีแต่คนบ่นผมว่าผมจะเปิดร้านกาแฟไปทำไมมันจะได้เงินสักกี่บาท แต่ว่าเงินมันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากได้ครับ เหมือนกับอย่างที่คุณลำนำเห็นนี่แหละครับ ผมถ่ายรูปลูกค้าของผมทุกคนที่มาที่นี่ถ้าผมไม่ได้ถ่ายรูปพวกเขาไว้ผมก็วาดรูปเก็บเอาไว้ เห็นไหมครับว่าผมรู้จักคนมากเลยและนี่ต่างหากที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นกำไรของชีวิตผม
อืมค่ะ
เห็นไหมครับคุณลำนำผมบอกแล้วว่ามันอินดี้
นี่ก็พูดไป
แล้วคุณวินัยคะแล้ว
ครับ
รูปที่คุณวินัยบอกนี่คือวาดเองทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับผม
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ จริงๆลำก็อยากมีรูปแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ถ้างั้นคุณลำนำรีบไปไหนหรือเปล่าครับ ถ้าไม่รีบเนี่ย เดี๋ยวผมวาดรูปให้
เหรอคะ
ครับ
<laughs>
ไม่รีบเลยค่ะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่ารักเป็นยังไงมันเจ็บรู้ไหมไม่มี ใคร